ยกขึ้นยกขึ้น มีบ่
มี มีปลาเลย
ฟ้าวฟ้าวฟ้าว บรรยากาศน้ำแตง น้ำแกงมาแล้วน้ำแกงมาแล้ว มันยกสะดุ้งพี่น้องมันยกสะดุ้ง เอายก ขึ้น มันหมานนะ เรียบร้อยเหลือแต่ซื้อ <laughs> ได้บ่ได้บ่
แต่จักโตแล้วจังดี ไม่ยามได้เย็นนี่ ยังบ่ลมบ่
อืม ท่านหนูแล้วมาตึกสะดุ้งพี่น้อง เอายกยกยก บัวเบี้ย โอ้
มันขาด
มันออกได้บ่
ของไม่ตะลิงนี่แหละ ไม่หยังเด้อ
คุณน่าจะใส่เบ็ดปลาขาวพี่น้อง
ถึงขึ้นเป็นหยังปลาข้าว
เออ
เอาเอาปลาแม่เอาปลาแม่
<laughs>
ห่าน
ยกยกยก บัวเบี้ย
ห่านพังห่านพัง
นี่ผลงานพี่น้อง ประสูตรประสูตร เอ้ยใกล้ประสูตรประสูตร
เปียมาไปสิ ฮะ เว้ย
<laughs> เอายกแม่ยกแม่ นี่ครับใส่เบ็ดปลาขาวเอา ยกแล้วพี่น้องยกแล้ว เบิ่งน้ำกันเบิ่งน้ำกัน จวด บ่มี ลงไหมลงไหม
โอ้ยตะโลดพอมันไหลมาเปิดสะดุ้งข่อยเกือบสะดุ้งข่อยเอาถิ่ม
ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามาเบิ่งกันยกยอแต่บ่ยังบ่ได้ครับได้ตัวเดียวพี่น้อง ขอบคุณทุกคนเด้อ เอา ยกบาทบาทสุดท้ายบาทสั่งล่า ฮึดฮึด ปลาข้าวใหญ่
ปลาโดไงเนี่ย
<laughs>